โอเคครับ สวัสดีครับพบกับเจบิงแล้ว นี่ก็คือเกมรถแข่งนี่เอง บันไดเอียง โอเค เอียงก็เอียง เกิดไม่ โอเค นี่ก็เป็นเกมใหม่ครับที่ ผมแอบเอาโทรศัพท์ไอ้นี่มันเล่นครับ โทรศัพท์ของแม่ผมเอง แม่ง ตอนนี้แม่ผมก็ไม่อยู่ โอเค โอ้โห ใหญ่โคตร โอเค แข่ง ไม่รู้ว่าแม่จะมาไหม เริ่มต้น แล้วจะ แล้วจะใคร อืม เบรกมือถือ โอเค อะไรกันเนี่ย อะไรของมันวะ โอเค ดำเนินการต่อ โอเค เกมเนี่ยครับ จะบอกว่ามันก็มันอยู่แล้ว เอ้ย ไม่มีทางยอมแพ้หรอก โอ้ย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  อือเหือ อือเหือ I am the ตาย ไม่น่าเอาอย่างนี้เลยแม่ง เอ้ย อย่างกับเกมแข่งที่อยู่ในคอมเลยครับ ซึ่งเป็นเกมที่ผมไม่ได้แคสมานานเพราะว่าคอมมันเสีย แม่ง โอ้ สิบหาย ตำนวยหัวโคก เฮ้ย ตำ ตำนวยหัวโคก ตำหนวดหัว หัวอะไรครับ ไอ้ อื้อคือ กูไม่เข้าใจเหมือนกัน ไอ้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำยังไง โอเค อย่างนี้แหละ ถนัด มีอย่างนี้ด้วย เฮ้ย อย่า ดิบดิบเร็ว ดิบดิบ เร็วเร็วดี ขับเร็วเร็ว ขับให้เร็วที่สุด สปีดเร็วแรงทะลุนรกแม่งเลย ไม่ซ่อมอย่างนี้ ดู กูเล่นแล้วกากใช่ไหม โทรศัพท์จอใหญ่โคตร โอเค เริ่มใหม่ ผมก็ขออธิษฐานว่าสาธุ ขอให้แม่ไม่มาเห็นเถอะ ที่ผมมาแคสเกม เกมรถแข่งไง เกมในวันแดงทะลุนรกไม่มี ไอไม่ได้โดด เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอไม่ได้โดดเพราะไอสัตว์ เดี๋ยว เราต้องตั้งสติครับ ดูกระจกแตกเลย เจ บี มึงก็ขับรถยังไงเนี่ย ขับจนรถพังเนี่ย ก็กูไม่ได้ขับอะไรเลย โอเค ไม่ได้ขับ ไม่ได้ขับ แล้วก็ค่อยๆขับชะลอความเร็ว ในที่ที่โค้ง ครับ มันยังไม่จบเลย โอ้หันรถ อาร์ เอ็กซ์ แปด ด้วย แม่ง อาร์ เอ็กซ์ แปด อะไรก็สั่ง ขอให้จบด่านนี้ก่อน ตอนนี้รู้สึกเสียวไส้มากครับ เวลาเล่นเกมนี่ครับ ก็แม่จะมาเห็นผมครับ มันเล่นเกม เอ้ย สติสตังกูไม่มีแล้ว โอเค ก็จบลงไปแค่นี้ครับ ก็คลิปสั้นหน่อยครับ ผมเสียวไส้ โคตรไอแอมเลยเสียวไส้ครับ คุณอยากให้ผมเล่นต่ออีกก็ขอกดไลค์ด้วยเพราะว่าเป็นเกมใหม่ครับ โอเค สุดยอด